ศาสตร์พระราชาคือแนวทางที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงสร้างประโยชน์ให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านตลอด 70 ปีของการครองราชย์ด้วยหลักการพัฒนาที่ลุ่มลึกรอบด้านมองการไกลและยั่งยืน กระทั่งต่อมาประชาคมโลกมองเห็นความสำคัญนี้และเริ่มดำเนินแนวทางตาม
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทย
ไร่ข้าวโพดสีน้ำตาลสุดลูกหูลูกตาบนภูเขาสูงในเขตภาคเหนือ ที่นี่คือบ้านห้วยกระทิงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ชาวบ้านกำลังเผชิญวิกฤตสภาพอากาศและวิกฤตเศรษฐกิจจากราคาข้าวโพดที่นายทุนรับซื้อกิโลกรัมละ 4 บาทเท่านั้น ชาวบ้านบางรายจึงหันมาเดินตามรอยศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคือแนวทางปฏิบัติที่มีกระบวนการมีเอกลักษณ์คำนึงถึงบริบททางภูมิศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมของแต่ละพื้นที่แก้ปัญหาแบบองค์รวม การทำงานตามศาสตร์พระราชาเอกลักษณ์คือแบ่งเป้าหมายเป็น3ขั้นตอนได้แก่เพื่ออยู่รอด พึ่งตนเองและยั่งยืน ชาวบ้านห้วยกระทิงรายนี้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ เปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาทำเกษตรผสมผสาน ทำได้2 ปีแล้วรายได้พอเลี้ยงครอบครัวไม่มีหนี้สิน
ที่ปลูกอันดับแรกนี่ก็คือกล้วยนะครับ
ครับ
กล้วยแล้วก็ข้าว
ครับ
แล้วก็ มีไม้ผลนี่มีหลายอย่างนะครับ
อ่าฮะ
<laughs> แต่ที่เขียนที่จดเอาไว้นี่มี 45 อย่างนะครับในพื้นที่นี้นะครับ
ครับ
ที่เป็นไม้ผลนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไม้ใช้สอยด้วยครับก็มีไม้สัก ไม้แดนไม้ตะเคียนมีหลายอย่างนะครับ
ครับนอกนั้นก็มีอันนี้พืชสำหรับกินก็คือข่า
ครับค่ะอันนี้ข่า
เนี่ย มัน คือลูกใหญ่มาก
ใช่ครับหวีมันน้อยลูกมันใหญ่
ฮะ
<laughs> เครือมันเล็กเนาะเครือนี่มันเล็กแต่ลูกมันใหญ่
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าพื้นราบนี่เครือมันจะยาวถึงนี่เลยมันจะมี10หวี12หวี
อ่า อันนี้ลึกลงไปนี่เป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็น ตาน้ำนะครับตอนนี้ แล้วก็ขุดไปบ่อเก็บน้ำ
พอเดินลงมาถึงตรงนี้แหละเป็นตาน้ำ
ครับ
แล้วเราก็อาศัยพื้นที่ตรงจุดนี้
ครับ
ขุดบ่อ
ครับ
แล้วก็เลี้ยงปลา
ครับ
ปลาอะไรที่เราเลี้ยงตรงนี้ฮะ
คือบ่อนี้ผมจะเลี้ยงปลายี่สด
อ่าฮะ
ปลายี่สด
ครับ แล้วเรามีวิธีเลี้ยงยังไงให้อาหารธรรมชาติหรือว่าให้อาหารมันด้วย
แล้วก็วิธีเลี้ยงเนี่ย เราจะให้ อาหารเป็นผักพวกนั้นเนี่ยเป็นผักบุ้ง แล้วก็ อาหารแปรรูปนี่เราจะให้ 3-4 วันก็ให้มันทีนะครับ
อือฮึ
ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับ
ขายหรือว่าไว้กินในครัวเรือน
อันนี้ อันดับแรกนี่ไว้กินก่อน
อืม
ถ้าเหลือกินเหลือใช้ก็ขาย
อือฮึ ลงมา
<laughs> ครับ
ตาน้ำเลี้ยงปลาตรงนี้ เป็นนาข้าว
ครับนาข้าว
ทำแค่นี้เหรอ
คือนาข้าวนี่ฝั่งนี้ก็ใช่ครับอันนี้เป็นข้าวไร่นะครับ
อือฮึ
อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้ว
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยว
ครับ
ครับ
ก็คือทำแค่เนี้ย
ครับ
พอกินในครอบครัวเลย
ถือว่าพอก็ไม่พอครับ
อือฮึ
เพราะว่า นามันน้อยเนาะ
อืมอืม
ไม่เยอะครับ คือ ที่ปลูกที่เกี่ยวเสร็จไปแล้วนี่มันจะได้100 โลนะครับ
อืมอืม
อย่างนี้100 โล อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ย
อือฮึ
เพราะว่าเราขาดอีกอย่างหนึ่งปุ๋ยมัน ไม่เยอะเนาะที่ในแปลงนาเนี่ยปุ๋ยมันมีไม่เยอะ
อืม ครับ
ก็เลยเข้า มัน ได้อาหารไม่เพียงพอเข้าก็ไม่งามครับ <laughs>
อือฮึ ครับ ความโดดเด่นของศาสตร์พระราชาคือการค้นคว้าวิทยาการเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เป็นสิ่งที่นักพัฒนายุคหลังเห็นตรงกันว่า นี่คือองค์ประกอบสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาการใหม่ๆตามศาสตร์พระราชานำมาใช้บนพื้นที่สูงคือการทำนาแบบขั้นบันได ดักน้ำดักตะกอนดินที่ไหลมาจากยอดภูเขาสูงให้อยู่ในแปลงนาการเพาะปลูกจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
คือก่อนที่เราจะมาทำศาสตร์พระราชานี่เราปลูกข้าวนี่ เราปลูกข้าวไร่นะครับข้าวไร่นี่เราจะปลูกแบบ พื้นที่แบบนั้นก็ปลูกแบบนั้นแหละลาดชันขนาดนี้ก็เราก็ปลูกแบบนั้นแหละ แต่หลังจากที่อาจารย์ยับ มาสอนว่าให้ขุดเป็นนาขุดเป็นนาแล้วก็เราก็ขุดเป็นนา ไปขั้นไปขั้นนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เราทาปีแรกนี่ เราเห็นว่าข้าวนี่มันแตกต่างกันมากครับกับเราปลูกในพื้นที่ทั่วไปกับปลูกในพื้นที่นาเนี่ย เพราะว่าพื้นที่นาเนี่ยมันจะมีท่าอาหารเนาะท่าอาหารจากข้างบนเนี่ยลงมาก็ ลงมาในที่นาก็มันไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่ในที่นั่นแหละแล้วก็ข้าวก็ มันจะแตกต่างกับพื้นที่ที่เราปลูก แบบทั่วไปนะครับ
ส่วนชาวบ้านรายนี้เพิ่งเริ่มต้นปรับสภาพพื้นที่เมื่อปีที่แล้ว ไม้ผล ยอดยังไม่โผล่พ้นต้นหญ้า เขาตั้งใจว่า 1-2 ปีนี้ไร่ของเขาจะมีร่มเงาจากต้นไม้นานาชนิด
จากที่นาตัวนี้เราเอาแรงการแล้วเราช่วยกันมาขุดเป็น เลาะเป็นขั้นบันได
ฮะเป็นอย่างนี้
ก็ ที่เราเดินดูที่นี่นี่จะตอนแรกอาจจะเป็นที่ที่ลาดชัง ก็เรา เอาศาสตร์พระราชามันใช้ว่าเราต้องขุดไปขั้นบันได ถ้าฝนตกลงมาจะชัดหน้าดินมันจะมาตะกอนอยู่ที่นาแล้วเราจะปลูกข้าวอะไรก็จะ ดี
ครับ คือนอกจากปลูกข้าวเสร็จแล้ว เราก็ยังมีพืชอื่นแซมเข้าไปด้วยอย่างถั่วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ อาจจะใส่ถั่วฝักยาวถั่วอันนี้คือเป็นถั่วมะแฮะ
ครับ
ที่เราปลูกเพื่อเรากินเหมือนกัน
อ่าฮะ
แต่ถ้า กินไม่หมดก็ให้เพื่อนบ้านกินหรือว่า คนที่ไหนเข้ามาก็ ให้เขากิน
ครับ
ก่อน
ผมเห็นในแปลงนานอกจากที่เราเห็น พอหมดหน้าข้าวแล้วเนี่ยผมยังเห็นมีฟักทอง มีถั่วที่ปลูก ทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลยแล้วก็มีกระเจี๊ยบแล้วก็รวมถึงโชคดีมีฝั่งกระนู้นของที่เนี่ย
ครับ
เป็นมีบ่อน้ำ
บ่อน้ำครับ
เอาเราเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
บ่อน้ำเราเก็บน้ำไว้เพื่อเราจะดูว่าต้นไม้ที่เราปลูกถ้าจะเหี่ยวแล้วอะไรเราต้องใช้เครื่อง ดูดน้ำแล้วก็ต้องมาใส่ให้ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก่อน
อือฮึ
เราเก็บน้ำเพื่อเราจะ ลบน้ำต้นไม้ไว้
ครับ
นับเป็นความท้าทายอย่างสูงสุด เมื่อชาวบ้านอีก 50 ครัวเรือน จับจ้องมาที่แปลงปลูกพืชผสมผสานของชาวบ้าน 17 ราย หรือกลุ่ม 17 หัวหอกการเปลี่ยนแปลงจากการปลูกข้าวโพด ซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยว มาปลูกพืชแบบผสมผสาน
ปีที่แล้วนี่มีคนที่เข้าร่วมในกลุ่มนี่ มี 17 ตอนนี้มี 17 นะครับ แล้วก็คนข้างนอกนี่มีเยอะครับที่จะเข้าร่วมเนี่ยในกลุ่มเนี่ย
ทุกบ้านที่ตอนนี้ก็จะมีคนที่ อยากจะมาทำกับเราก็มีอยู่บ้างแต่ เขาจะดูว่าเราจะทำแล้วจะได้ผลหรือเปล่าหรือว่า จะมีรายได้เพิ่มขึ้นไหมก็เขาก็ค่อยๆค่อยๆ จะตามเรามา แต่ที่มาแล้วนี่มี17รายแล้ว เพราะว่าเราทำแบบนี้ก็จะมี คนที่หลักๆ17รายนั้นก็จะผ่านการฝึกอบรมจาก อาจารย์ยักษ์ แล้วก็จะกลับมาสู้ต่อ
ชาวบ้านบาโคดูเราอยู่ครับ ว่ากลุ่ม17นี่จะไปรอดไม่รอดเนี่ยนะเขาดูเราอยู่ แต่พวกเราสู้เต็มที่ครับ ไม่ถอย ถ้าเพื่อพ่อเพื่อที่ว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยนะ จะให้คนเราอยู่กับป่าได้ป่าอยู่กับ คนอยู่กับป่า จะให้รอด ชุมชนเราเนี่ยอนาคตไม่กี่ปีนี้คิดว่าจะดีขึ้นถ้าแม้แต่กลุ่ม17นี่คิดว่าจะปลดหนี้ได้ แต่ที่จริงไม่ใช่ถาป่าแล้วนะ ป่าได้คืนมา ตั้งแต่อาจารย์ญาติอาจารย์นาเข้ามาเนี่ยได้ป่าคืนมาประมาณ 400-500 ไร่แล้วตอนนี้นะ อันนี้กำนา รับรองเลย จะได้คือที่ว่าจับประธานลงมาเนี่ยสองคาถาเนี่ย ไม่กี่ปีข้างหน้านี่จะฟื้นคือเป็นป่าแล้ว ตอนแรกที่ว่า เครียดอะไรไม่ออกให้ชาวบ้านปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง กล้วยปลูกเป็นพี่เลี้ยงแล้วต่อมาจะปลูกพืชผลแล้วต้นไม้ยืนต้นที่ว่าอยู่กับป่าเนี่ยเนาะหลายๆอย่าง
ชาวบ้านสองรายนี้ได้เปลี่ยนชีวิตจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งพวกเขาต้องตกเป็นหนี้ตามเกษตรพันธสัญญา แต่ต่อมาหลังจากเปลี่ยนแปลงเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักปรัชญาศาสตร์พระราชาแล้ว พวกเขาหมดหนี้ และต่อไปนี้พวกเขากำลังจะกลายเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตติดตามได้ในช่วงหน้าครับ ศาสตร์พระราชาไม่ได้ทำให้ชาวบ้านหมดหนี้เท่านั้น แต่พวกเขากำลังใช้ภูมิความรู้นี้ถ่ายทอดไปยังจังหวัดต่างๆ 18 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคอีสาน และล่าสุดนั้นมี 4 จังหวัดที่ครูกศน.ได้มาเรียนรู้ และกำลังจะเอาภูมิความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับจังหวัดของตัวเองไปติดตามครับ โครงการในพระราชดำริเพื่อการพัฒนาประเทศ ตัวอย่างสำหรับการก้าวเดินแรกของการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในมิติต่างๆ เริ่มจากการพัฒนาภาคการเกษตร เป็นเกษตรแปรรูป ต่อเนื่องไปยังการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม ในอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ภาคภูมิใจที่ชาวบ้านห้วยกระทิง กล้าที่จะเริ่มปรับแนวทางการดำเนินชีวิต ทุ่มเทเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาสู่การเดินตามศาสตร์พระราชา
กราบขอบพระคุณทางท่านอาจารย์ยักษ์และมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่บ้านพะกอยวาหรือบ้านห้วยกระทิงนี้จะเป็นต้นแบบ ที่จะให้พี่น้องชาวบ้านนะฮะในพื้นที่ใกล้ๆเคียง รวมทั้งแนว ซีกตะวันตกของจังหวัดตาก เป็นต้นแบบในการที่จะปรับแนวทางการ ดำรงชีพนะฮะโดยยึดหลัก ศาสตร์ของพระราชาครับ
ชาวบ้านห้วยกระทิงต้องต่อสู้อย่างหนักระหว่างเกษตรพันธสัญญากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ส่วนนี้เป็นนกลไกที่ทางภาครัฐเอง เดิมเราอาจจะใช้วิธีการเจรจาคุยกับถ้าเป็นหนี้นอกระบบนะครับ แต่ที่นี่มีน้อยส่วนใหญ่ก็จะไปติดกับ ธนาคารกับธกส.หรือสหกรณ์ตัวนี้ภาครัฐเองมีแนวทางอยู่แล้วในการที่จะช่วยชะลอหรือผ่อนปลนการชำระหนี้ต่างๆนะฮะเพราะหลักการทางธกส.เองกับเราเนี่ยมองตรงกันครับ อย่างเราไปขยายผล เรื่องการปลูกแบบผสมผสาน หรือเราเรียกกันว่า หลักของหลุมพอเพียงดังหลักทรัพย์ในดินเนี่ย ถ้า เปลี่ยนโครงสร้างการผลิตมาปลูกพืช แบบผสมผสานเนี่ยธกส.เขายินดีจะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกู้แบบแทบว่าจะไม่คิดดอกเบี้ยเลย เหลือแต่แค่ค่าเอกสารสำหรับหนี้ที่มีอยู่เดิมก็อาจจะมีการ รีไฟแนนซ์หรืออะไรเนี่ยนะต้องไปคุยเป็นรายๆไปครับ
ความโชคดี 3 สิ่งของอำเภอแม่ระมาดคือ 1. พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานโครงการหลวงแห่งที่ 39 ซึ่งเป็นแห่งสุดท้าย 2. เป็นต้นแบบการเปลี่ยนแปลงอาชีพตามศาสตร์พระราชา 3. การสร้างป่าสร้างรายได้
แม่ละมาดโชคดีใน3สิ่งก่อนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านจะ สวรรคตท่านได้พระราชทานโครงการหลวงแห่งที่39คือโครงการหลวงเลอตอนะครับ ให้ไว้กับชาวแม่ละมาดที่ตำบลแม่ตื่นจะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก40กว่ากิโล ตรงนี้จะเป็นการเน้นการพัฒนาอาชีพและรายได้ของชาวเขาโดยการปลูกพืชเมืองหนาวเพราะความสูงจะสูงกว่าพื้นที่นี้นะฮะเมื่อ ประมาณต้นเดือนหม่อมเจ้าพิเศษรัชนีพระองค์ท่านได้เสด็จมาดูพื้นที่แล้วจะขับเคลื่อนภายใน1ปีนะครับจากเดิมที่โครงการหลวงดำเนินการในพื้นที่อื่นต้องใช้เวลา5ปีภายใน1ปีเพื่อให้บังเกิดผล แล้วจะนำเรื่องนี้ สรุปเป็นเอกสาร ถวายในงานถวายออกพระเมรุของพระเจ้าอยู่หัวนะนี่หนึ่งโชคดีอย่างที่หนึ่งโชคดีอย่างที่สองก็คือท่านอาจารย์ยักษ์ได้มาขับเคลื่อนตรงนี้ มาพอสมควรแล้วเราเป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนอาชีพโดยใช้ศาสตร์พระราชาครับ ทีมงานของท่านอาจารย์ยักษ์นอกจากดูตรงนี้แล้วท่านยังกรุณาที่จะ เคลื่อนไปในพื้นที่อื่นๆของแม่ละมาด ตรงนี้เป็นต้นน้ำ กลางน้ำท่านก็จะช่วยดูเหมือนที่ 30,000 ที่ท่านจะขยับไปปลายน้ำเองซึ่งเป็นพื้นที่ราบปลูกข้าวโพดท่านก็จะช่วยดูในส่วนนี้หรือเราจะสามารถจะยกศาสตร์พระราชาไป โชคดีในส่วนที่3ก็คือโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ของสมเด็จพระเทพ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วกรมวังผู้ใหญ่ท่านก็กรุณาเข้ามาเยี่ยมพื้นที่แห่งนี้ครับของบ้านห้วยกระทิงเราเนี่ยบ้านพระกอยวาเนี่ยท่านก็ มองแล้วจะขับเคลื่อน ตามแนวทางสร้างป่าสร้างรายได้ของสมเด็จพระเทพถือว่าเป็นแนวทางที่แม่ละมาดเราโชคดี3อย่าง
บ้านห้วยกระทิงกลายเป็นโมเดลสำหรับการนำไปใช้กับจังหวัดอื่นๆอีก 18 จังหวัด โครงการเอามื้อลงแขกระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายน 2559 คือการถ่ายทอดองค์ความรู้จากชาวบ้านสู่ครูกศน. 4 จังหวัด
18 จังหวัดที่ว่าเขาเอามือกันเนี่ยเรากำลังฝึกชาวบ้านว่าให้เปลี่ยนนาขั้นบันไดแบบหัวโล้นเนี่ยมาเป็นนาขั้นบันไดแบบมีป่า อาจจะได้ป่าขึ้นมาสัก 50% คือนาขั้นบันไดรูปแบบเดิมเนี่ย เขาก็ปั้นคันนาเล็กๆเพื่อขังน้ำไว้ให้ได้สักคืบหนึ่งหรือศอกอย่างมาก แล้วก็ทำแต่นาอย่างเดียวบนคันนาเขาไม่เคยสนใจ ผมเนี่ยสนใจบนคันนา ว่าถ้าเราปั้นคันนาสักเมตรเมตรครึ่งหรือ2 เมตร บนคันนามันจะคือป่านั่นเองแต่มันจะเป็นป่าที่ไม่ใช่ป่าธรรมชาติแต่เป็นป่าที่มนุษย์สร้างขึ้นจะได้ประโยชน์จากป่านี้ถึง4อย่าง ไม้ซุงก็อยู่บนคันนา ไม้อาหารก็อยู่บนคันนา ยาก็อยู่บนคันนา ทุกอย่างอยู่บนคันนาหมดยาสระผมก็อยู่บนคันนา ปวดท้อง ยาก็อยู่บนคันนาหมดทุกอย่าง มันจึงเป็นคันนาแบบทองคำ นาขั้นบันไดของเราคือนาคันนาทองคำ ในนาจะลึกกว่าปกติน้ำจะลึก ตะกอนดินที่ถูกชะมาจากภูเขามันก็มาติดอยู่ในท้องนาเราแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ย เมื่อนาน้ำมันลึกหญ้าก็ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า แล้วน้ำฝนถึงยังไงก็ชนะปุ๋ยทั้งปวง ฝนธรรมชาติในตกลงมาคุณเอาปุ๋ยไปใส่เอาน้ำไปลดยังไงก็แพ้นะน้ำฝนเพราะนั้นผลผลิตข้าวมันก็ต้องสูงเป็นธรรมดานี่คือนาขั้นบันไดแบบเรา
ครูอาสากองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเพื่อนำไปถ่ายทอดในพื้นที่ของตนเอง และเชื่อว่าจะเปลี่ยนแปลงภูเขาหัวโล้นเป็นภูเขาหัวจุกได้เช่นเดียวกับบ้านห้วยกระทิง
อยากได้ความรู้ให้กับคนที่มารวมก็คือสมาชิกนะครับ คืออย่างการทำเกษตรผสมผสานหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อเขาจะได้ปรับปรุง เอาไปใช้ปรับ กับ ปรับเข้ากับวิถีของเขาครับ มันจะใกล้เคียงกันแต่ว่า ตอนนี้เรากำลังเริ่มโครงการได้2 ปี 3 ปี มันก็ยังเริ่มนะฮะ คืออยากจะดูตัวอย่างที่เห็นผลชัดเจนอย่างเงี้ยครับ
ที่นี่มีวิธีการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างครับผม ครับผม แล้วก็จะได้แบบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อไปต่อยอดที่นู่นนะครับ
การเกษตรนี่มีความสำคัญยิ่ง ถ้าไม่มีการเกษตรก็เกือบจะพูดได้ว่าเราจะต้องตายกันหมด เพราะจะไปอาศัยอาหารวิทยาศาสตร์ก็รู้สึกว่าลำบากอยู่และกินไม่ลง การเกษตรนั้นไม่ใช่เฉพาะการเอาเมล็ดผักไปหยอดในร่องแล้วมันจะขึ้นมาเป็นผลผลิตที่เหมาะสมได้ หากแต่ต้องอาศัยวิทยาการอย่างอื่นทุกด้าน พระบรมราโชวาท
อย่าเมื่อน้ำตาแห้งแล้วอย่าหยุดเดินตามพ่อนะ อย่าดีแต่พูดใช่ไหมอย่าดีแต่ร้องไห้ เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยยิ่งดีแล้วก็จะเห็นผลเนี่ยขนาดแล้งนี่ภัยพิบัติหมอกควันกำลังมาแน่นอนแล้วเนี่ยวิธีแก้ปัญหาอย่าทำแบบเดิม ที่หลอกกันแบบเดิมอย่าไปทำ ทำแบบใหม่ซึ่งตัวอย่างมีให้ดูแล้วอย่างนี้ไฟยังไงก็ไม่ไหม้ว่าชาวบ้านเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ไหม้เด็ดขาด ในอดีตนั้นชาวบ้านเขาจุดเผา แต่ด้วยวิธีอย่างนี้เขาจะรู้คุณค่าว่าถ้าเขาเผาเนี่ยสิ่งที่เขาสูญเสียที่สุดคือตัวเขาเอง ปุ๋ยทั้งหมดจะหายไปเลย ผลผลิตข้าวเขาผลผลิตข้าวโพดเขาผลผลิตแล้วเขา จะสูญเสียอย่างรุนแรงแต่เขาเผาเพราะเขารู้ไม่เท่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ
ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เปรียบได้เหมือนกับฐานรากของชีวิต ฐานความมั่นคงของแผ่นดิน การที่บ้านและตัวอาคารจะอยู่ได้จะต้องมีฐานราก แต่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นฐานราก และลืมว่ามีฐานรากเสียด้วยซ้ำไป จากนี้ไปคนไทยจะต้องคำนึงถึงว่าเราต้องหันกลับมาดูตัวเอง เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่พ่อได้สอนเอาไว้